ลูกค้ามาติดต่อ
รุ่นไหนเอ่ย
เอ้ยคุณทำอันนี้อะไรเนี่ยก็ทำแก้ว่าไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยทำทำทำไปทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น
อืม
service mind ที่ไม่ดี
อ๋อ
เออ
ไม่เต็มใจในการให้บริการทำแค่เฉพาะ
ทำแค่เฉพาะหน้าที่ทำเพราะเป็นหน้าที่แค่นี้
หรือทำผ่านผ่านไป
อ่า
สองห้าห้าศูนย์ด้วย ราคาแพงนะ
โอเค ทำแค่เฉพาะหน้าที่นี้เหมือนเป็นไอลักษณะส่วนบุคคลประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ การสื่อสารที่ดีก็อันนี้เนาะ
เป็น service mind ส่วนบุคคล
อืม service mind ส่วนบุคคลโอเค
อืมไม่เป็นไร
โอเคครับ
แนะนำแนะนำข้อเสนอแนะก็น่าจะเป็นส่วนบุคคล
ก็ความจริงใจ
เรียกว่ามาสักหมื่นแปด
service เกินความคาดหวังอันนี้เป็นไหมครับ
พูดมาพูดมาบิว
สื่อสารสื่อสารในพวก
การสื่อสารโอเค มีอะไรไหมครับ ก็หมดแล้ว
เกินความคาดหวังมันก็คือการรวมสี่ข้อที่ว่ามา
การรวม
เข้าด้วยกัน
สี่ข้อที่ว่ามาเข้าด้วยกันคือไอ้นี่
เพราะถ้าทุกอย่าง เราพอใจทุกอย่างสี่ข้อที่ผ่านมาแล้วข้อนี้ก็คือการ
มันไม่ได้ใช้
โอเค
เกินความคาดหวังของเราแล้ว
อ่า
ให้ราคายืนพื้น
คราวนี้ ลักษณะของบุคคลที่เราคิดว่ามันเป็น service mind ที่ดีมันมีลักษณะยังไง
ราคาสองถึงเขาจะได้
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
เต็มใจให้บริการ
มีสโลแกนที่ไหน
ยิ้มแจ่มใสเต็มใจให้บริการ
โอเคขอบคุณครับ
ยิ้มแย้ม เต็มใจ เรารู้ได้ไงว่าเต็มใจ
เราวัดไม่ได้ ความเต็มใจ
เราดูยังไง
ก็มาจากการยิ้มแย้ม
ก็
เต็มใจ
มันก็ต้องรู้ด้วยตัวเอง
เขียนไว้ก่อนแล้วกัน
การสื่อสารนะครับ ถ้าสื่อสารแล้วบอกว่ามีความแบบกระตือรือร้นในการที่จะสื่อสารกับเราอะไรเงี้ยผมว่ามันมันส่วนหนึ่งของการเต็มใจ
กระตือรือร้น
ครับผม หรือใส่ใจในตัวในตัวของลูกค้าครับ
ใส่ใจ
ครับ
น้ำเสียงอะไรเงี้ย
กระตุ้นการสื่อสาร